สวัสดีครับวันนี้เราก็พามาชมกระต่ายน้อยของเรานะครับ วันนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ทุกคน นี่นะครับ กระต่ายน้อยของเรานะครับ เราเพิ่งรับมานะครับ กระต่ายน้อยของเรา น่าจะหิวแล้วนะครับ นี่นะครับปีนกรงครับ เราก็สั่งทำกรงมาแล้วนะครับทำกรงไว้ก่อนแล้วนี่คือกรงที่เราจะเอาน้องมาไว้นะครับ แต่ว่า กลัวน้องจะยังเปรียวนะครับ แต่ เราก็จะเอามาใส่ในนี้นะครับเราทำไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เหมาะดีนะครับ ฐานสูงนะครับ กันหมา จะโค่นนะครับ นี่นะครับ เราตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อน้องหมูยอนะครับ เป็นเพศผู้นะครับ คือฟาร์มพี่ของเราก็เป็นฟาร์มน้อยๆนะครับ แล้วเราก็ไปขอแบ่งเขามาเลี้ยงนะครับ นี่ครับ เป็นเพศผู้นะครับ นี่ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ของเรานะครับ น้องไม่กัดนะครับ ชื่อน้องหมูยอนะครับ สนิทกับคนมากนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระดับสองเดือนแล้วนะครับ น้องนะครับ เราจะออกมาให้ชมกันใกล้ๆเดี๋ยวดีกว่านะครับ นี่นะครับโผล่ออกมาแล้วนะครับ น้องกระต่ายนะครับ เชื่องนะครับ ก็ถือว่าเชื่องนะครับ แบบนี้ ก็คืออยู่กับพี่เขาก็เขาก็เล่นตลอดนะครับ แต่อันนี้เปลี่ยนมือ เขาก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเราเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี หญ้านะครับ ที่เขากินคือ แล้วก็มีหัวอาหารนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าผมก็ว่าจะให้น้องเขา ชินกับคนอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะให้หมดฤดูฝนก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยจะ ย้ายไปไว้กรงนี้นะครับ ที่เราทำไว้นะครับ วันนี้เราก็พามา ชมน้องกระต่ายนะครับ เป็นสมาชิกใหม่ของฟาร์มเรานะครับ นี่ ยืนสองขาโชว์เลยครับ <laughs> น้องเป็นเพศผู้นะครับทุกคน นี่น้องทำจมูกบานได้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็คลิปต่อไปเราก็ค่อยจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ